วันนี้นะคะ ได้อ่านโพสต์นี้ของคุณกบมโนบอกว่า อยากเห็นประเทศชิบหายโปรดเลือกพรรคส้ม เราจะได้เรียนรู้ความชิบหายด้วยกัน กบมโนบอกว่าประเทศจะชิบหายถ้าเลือกพวกเรา แต่พวกเรายังไม่เคยได้เป็นรัฐบาลเลยนะ ยังไม่เคยได้เข้าถึงอำนาจบริหารสักครั้งเดียว แต่ประเทศแบบทุกวันนี้เรียกว่าอะไร คนค้ายาได้เป็นรัฐมนตรี คนทำแปดแปดแปดได้เป็นสสคนที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นนักฟอกเงินตัวพ่อระดับโลกสามารถที่จะเข้าถึงตัวนายกรัฐมนตรีทั้งเก่าทั้งปัจจุบัน แถมยังมีรูปคู่กับข้าราชการแล้วก็นักการเมืองเต็มไปหมด การทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าประชาชนคนทั่วไปใครๆก็เคยประสบพบเจอกับตัวเวลาคุณไปขอรับบริการจากราชการ หรือคุณขับไปสี่แยกไฟแดง คุณก็เจอและรีดไถเรียกส่วย การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐซื้อของแพงกันเป็นปกติ แต่ละโครงการจะต้องมีส่วนต่างส่วนแบ่ง มันมียุคไหนไหมที่ถึงขนาดว่าผบตรรับส่วยแถมยังเชื่อมโยงกับตำรวจยศใหญ่อีกสองร้อยกว่าคนกระทั่งหลายๆคนก็รู้สึกถึงขนาดว่าประเทศนี้มันสิ้นหวังมันไม่มีความหวังสำหรับคนรุ่นถัดไปเนี่ยประเทศที่เป็นอยู่แบบทุกวันเนี้ยเลือกพรรคประชาชนไปบริหารประเทศ เอาจริงๆไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่การทำงานตลอดเกือบสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ มันก็ทำให้เห็นว่าพวกเราเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันการเรียกรับสินบนเรียกรับส่วยทุกรูปแบบ เรื่องที่ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินจากพรรคการเมืองไหนๆเลย เช่นการปฏิรูปการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันในสำนักงานประกันสังคม เรื่องการโกงโควต้าหวย การปฏิรูประบบงบประมาณ ชื่อเบนสมิธอะ ปีที่แล้วยังไม่มีคนรู้จักเลยนักการเมืองในสภาไม่เคยมีใครกล้าเอ่ยชื่อ มีรังสิมันต์โรมที่อภิปรายอยู่คนเดียว จนตอนนี้คนทั่วประเทศรู้จักหมดแล้ว มันก็ไม่มีใครรู้จริงๆ ว่าถึงเวลาพวกเราได้มีอำนาจเข้ามาบริหารประเทศแล้วประเทศมันจะเป็นยังไง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันได้พิสูจน์แล้วไงว่าทุกหย่อมหญ้ามันมีแต่เรื่องพวกนี้เต็มไปหมดเลย แต่ทุกๆรัฐบาลที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วไง ว่าตอนนี้ประเทศไทยแล้วทุกหย่อมหญ้ามันกลายเป็นสีเทาไปหมด มันก็นำพาศักยภาพของประเทศเรานำพาอนาคตของเรามาได้แค่นี้ เลือกตั้งทุกครั้งเป็นการกำหนดอนาคตของประเทศ ถ้าท่านอยากเห็นอนาคตแบบไหน ท่านเลือกเลยท่านเลือกได้ ได้คุณธรรมนัสมาเป็นนายกรัฐมนตรี หรือเป็นรัฐมนตรี เลือกพรรคกล้าธรรม หรือเลือกพรรคภูมิใจไทยก็ได้ ยังไงเดี๋ยวเขาก็จับมือกัน ชอบแบบไหนเลือกเลย แล้วจากนั้นก็มีอีกหลายคอมเมนต์ที่เขาโพสต์ถึงเรา พอเงียบบอกกูหงอย พอขยับบอกกูร้อนรน ก็คุณไอซ์สาวสวยอุตส่าห์ให้เกียรติมาเพจผม ผู้ชายอย่างผมก็ต้องฮึกเหิมเป็นปกติโพสต์นี้มันดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ไม่แน่ใจว่าคุณกบเนี่ยมีน้องสาวพี่สาวหรือว่ามีคุณแม่ไหม ถ้าลองใช้ context หรือบริบทแบบเดียวกันกับแม่คุณกบบ้าง สมมติมีคนแซวบ้างว่าแม่คุณกบเนี่ยเป็นสาวสวยอุตส่าห์ให้เกียรติมาเยือน ผู้ชายใครๆเห็นก็ต้องฮึกเหิม รู้สึกเป็นยังไงบ้าง จริงๆมันก็ตีความได้หลายแบบเนาะ แต่คุณจำไว้นะว่าเวลาคุณโจมตีใครด้วยเหตุแห่งเพศ เวลาคุณไป sexual harassment หรือลดทอนความเป็นผู้หญิงของใครอะ ระวังไว้ด้วยว่า คนในครอบครัวคุณน้องสาวพี่สาวหรือแม่ของคุณน่ะอาจจะโดนแบบเดียวกันอยากให้สังคมนี้น่าอยู่ก็อย่าโจมตีกันด้วยเหตุแห่งเพศเลยค่ะจริงๆคุณกบเขามีช่องใน TikTok ด้วยนะมีผู้ติดตามเยอะมากอยากให้ทุกคนเนี่ยถ้าเข้าไปดูคลิปไหนแล้วรู้สึกว่ามันเป็น fake news มีการบิดเบือนข้อมูลหรือเป็นการสร้างความเกลียดชังทุกคนสามารถกด report ได้นะคะวิธีจัดการกับคอนเทนต์ขยะที่ง่ายที่สุดก็คือกด report แล้วก็ทำให้คอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ได้บนแพลตฟอร์มไหนเลย ช่องนี้นะคะโปรโมทให้เผื่อใครอยากไปติดตาม
ศาสตร์วาทกรรมสิ้นคิดออกมาอีกแล้วนะครับ คุณโท้งเท้งแห่งพรรคปัญญาชนน้อยที่ล่าสุดไปบอกว่าไม่ควรมีใครติดคุกเพราะคำพูดโถไอเวนมึงไม่พอดีนะครับ
อืม ด่าพี่เพลง อืม ไอเว
ได้ไปฟังคลิปปราศรัยกะละมังโคมที่จังหวัดระยองก็ปราศัยอย่างดุเดือดเดือดดานแล้วก็ดักดานสไตล์อักกีที่บอกว่าจะไม่ยอมให้พวกมันผู้ใดเอาทหารมายุ่งกับการเมือง
อ่าอันนี้ด่าโลม อันนี้ด่าโลม ดักดาน ใครดักดาน คิดว่าใครดักดานกว่ากัน
มันมีนักร้องกีบคนหนึ่งครับที่ไลฟ์สดระดมทุนช่วยเหลือน้ำท่วมก็ต้องขอบใจนะฮะ
นักร้องขีด ก็คือลดทอนคุณค่าคนอื่นไปเรื่อยอ่ะอืม
แต่แค่รู้สึกว่ามันมีตรรกะควายๆที่พูดอยู่ในไลฟ์บอกว่าดีใจนะที่คนไทยรักกัน
อืม
แล้วก็ช่วยกัน แต่ถ้าว่าถ้าเราพึ่งกันเองได้แล้ว เราจะมีคนบริหารประเทศไว้ทำไมวะ ยังไงครับคือถ้าผู้บริหารมันดีคือไม่ต้องมีใครพึ่งกันแล้ว
แล้วเขาพูดผิดตรงไหนวะ
เอาจริง ๆ ผมก็รำคาญนักวิชาเกิน นักการเมืองที่ปากดีเห่ากันตอนมีสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น โชว์ภูมิความรู้ว่าตัวเองรู้วิธีการบริหารจัดการน้ำ
อ่ะ
บางพรรคก็อวดเก่งจาก
แล้วคนมีความรู้ก็ไปด่าเขาอีก มีอีกหลายคลิปใครที่จิตแข็งก็ลองไปเปิดดูนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าอันไหนที่เป็น fake news อันไหนที่เป็นการบิดเบือนข้อมูลหรือว่าอันไหนเป็นการสร้างความเกลียดชังท่านสามารถที่จะกด report ได้แต่อันไหนที่ไม่ได้มีปัญหาก็อย่าไปกลั่นแกล้งเขานะคะสนับสนุนให้จัดการกับคอนเทนต์ขยะค่ะ